ตรงนี้ก็คือ ประตู สู่ทางเข้าจุดชมวิว แล้วเราก็มาถึงจุดที่ เขาก็จะมา ชมวิวกันนะฮะโอ้ดูต้นไม้โล่งๆนะ นี่คือท่าเรือแหลมฉบัง ด้านล่างก็จะเป็น ประมงพื้นบ้านชุมชนชาวแหลมฉบัง ก็อาศัยอยู่ร่วมกับ นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังท่าเรือแหลมฉบัง นี่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับไปด้วยครับ ก็ วิวมันก็จะเป็นประมาณนี้ เรามาที่นี่ประมาณสามรอบแล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้มาแบบเต็ม รอบสักที เพราะว่าไม่พร้อมนะแต่ว่าวันนี้เราคิดว่าเรามาแบบ พร้อมแล้วล่ะ พร้อมแต่นี่คือใส่รองเท้ามาไงนี่ไง มันก็เดินในหินแบบนี้ได้ ดีขึ้นหน่อย ข้างล่างก็จะ มีคนตกปลานะนี่ข้างล่างนู้นนะนะ ข้างล่างนู้นนะ น้ำดีมากเราอยากลงไปมีถ้ำด้วยเดี๋ยวเราจะลงไปกัน เรือขนส่งสินค้ากำลังเข้าเทียบ ท่าแหลมฉบังนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดทางเดินลงเอ่อเส้นทางศึกษาธรรมชาติสามกิโลเมตรนะ จุดสีเขียวคือจุดที่เราอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตรงนี้ เส้นทางก็จะลาดชันแล้วก็เดินลำบากเลยนะ เดี๋ยวนี้มีคนมาเยอะขึ้นตั้งแต่ มียูทูบเบอร์มารีวิวนะ คนก็มาเยอะขึ้นแต่ก่อนมันเป็นที่รู้กันของคนตกปลานะ ก็จะมีแต่คนตกปลามากัน เดี๋ยวนี้เขาก็เลยทำทางทำอะไรให้ ทำเอ่อ ขึงเชือกให้ไม่ให้คนออกไปนอกเส้นทางนะ อันนี้มีเชือกให้จับเพราะว่ามันจะชันหน่อย คือต้องระวังนะ ถ้าตกก็คือตกนะ ที่เขากันกันไว้เนี่ย คือ โอ้ น้ำใสดีจังเลย มีหินรูปร่างแปลกๆด้วย นะมีคนมาถ่ายรูปกัน ตรงนี้ก็คือเขา เมื่อกี้เรามาจากจุดตรงนั้นนะ ตอนแรกนะที่ล้อมเชือกอยู่เราก็เดินปุ๊บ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 ลงมาตรงนี้ ตรงนี้เป็นลักษณะเหมือนเป็นแหลมนะ เป็นแหลมยื่นออกมา ตรงนี้คนชอบมาถ่ายรูปกันแล้วยูทูบเบอร์ก็มา เอาโดรนมาปล่อย แล้วก็ถ่ายรูปจากมุมสูงก็สวยมาก จะมีคนมาถ่ายรูปกัน ลื่นด้วยนะ บอกก่อน ข้างล่างนี้ก็ ขยะบานเลย แต่ก็น่าตกหมึกอยู่นะ ตอนนี้น้ำขึ้น ตอนนี้น้ำขึ้นนะ แต่อุณหภูมิก็ ตอนเช้าก็ประมาณ ยี่สิบสาม องศา ก็ เป็นวันแรกที่อากาศมันจะเย็นหน่อย จะเดินจะเดินลงไปที่ ปลายแหลมของ ผาตรงนี้กันนะ ที่เป็นจุดค่อนข้างจะเป็นไฮไลท์ ของที่นี่นะ เมื่อกี้ใส่เท้าแตะเดินนะ <laughs> หมายถึงคนที่เขาสวนเราไปเมื่อกี้นะ ต้องแม่มาก โอ้โหน้ำแบบ มรกตอ่ะ เอาน้ำมรกตจริงๆแต่โชคดีที่เราใส่แว่นดำไงมันก็เลยดูเป็นมรกตไง อืม สีเป็นมรกต ก็จะเป็นซากของคนลงไปตกปลาหาปลามีที่นั่งนะ mission ต่อไปนะ เราจะลงไปทางนี้ โหนเชือกลงไปข้างล่าง ความชันก็ประมาณ สี่สิบห้าถึง ห้าสิบ องศา นะ ก็ ลองดู เพราะว่าตอนลงนี่ก็คือถ้าไม่มีเชือกไม่มีทางลงไปได้แน่นอน ลงไปข้างล่างเป็นอะไรก็คือ น่าจะเป็นหาด เล็กๆเมื่อกี้นี่ ที่คนตกปลาเนาะ ต้องเก็บมือถือก่อน เพราะว่าต้องใช้สองมือในการ โรยตัวลงไป ใช้คำว่าโรยตัวนะ <laughs> ไม่ใช่โหนแล้ว โอเค ไอ้ลงก็ยากนะ ขึ้นก็น่าจะไร้แรงเยอะอยู่ ไป ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเราใช้คำว่าโรยตัว เพราะว่า ตอนลงมันเอาหน้าลงไม่ได้ มันต้องใช้ยุทธวิธี ถอยหลังลงไง เหลือครึ่งทางนะ เละเลย ไอคนทำเส้นทางนี้ก็หาทำนะ โคตรชันเลย ฝุ่นตลบเลย ดูดิ แต่มันก็เพื่อหาดน้อยๆอันนี้แหละ ที่เขาทำมาเนี่ย อ่ะ อีกนิดนึง นี่ดูดูดู อีกนิดนึง อีกนิดนึง โหล้วนๆ บอกเลยถ้าไม่ใส่รองเท้าคู่นี้นะ ลงมานี่น่าจะมีลื่นหัวแตกอะ แต่น้ำใสนะ มันเป็นฤดูกาลของ น้ำที่มันใสอยู่แล้วล่ะ อืม นะ แล้วก็เดิน อยู่บนชายหอย ไม่ใช่ชายหาด ชายหาด หอย โอ้ น้ำขึ้น น้ำขึ้น น้ำใสมาก มีคนขอลายเซ็นด้วยเห็นไหมมีปากกาลอยมา จะขอลายเซ็นเรา ไม่ใช่นะ ขอล้างมือหน่อย โห สุดๆไปเลย ไง แถวนี้ก็ โอ้โหโว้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 ยโว้ยโว้ยใจเย็นเย้โอ้ยน้ำ โอ้ยหมดระวังน้ำ โดนตะบองเพชร โอ้ยเจ็บ ฮ่า เป็นยังไง ท่านผู้ดู โย เห็นไหม เราต้องหลบน้ำดีๆนะ ไม่มีนกนางนวล ไม่มีนกนางแอ่นนะ ลงมาทำไมวะเนี่ยกู มีถ้ำอยู่ตรงนั้นนะ จำได้ไหม ไปดูกันไปได้เปล่า เราจะขอตั้งชื่อให้เขานี่ว่า เขาตะปูแห่งแหลมฉบังนะ คู่แข่งเขาตะปูที่พังงา เออ วันนี้จะบอกว่าอากาศมันเย็นขึ้นในรอบหลายหลายวันเลยนะเหลือยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศาเช้าเช้าน่าจะประมาณยี่สิบองศาถึงสิบเก้าองศาที่ชลบุรีนะแล้วก็ที่แน่คือวันนี้แดดอ่อนพอแดดอ่อนมันก็เลยถ่ายรูปทะเลอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะแต่ข้อดีก็คือเหมือนเดิมเราไม่ร้อนแล้วก็เดินในป่าเนี่ยอากาศเย็นประมาณยี่สิบสามองศาเองอย่างที่บอกแล้วมันมีถ้ำอยู่ตรงนั้นนะที่เรามองมาจากข้างบนนะนะเดี๋ยวเราต้องหาทางไปแต่ทางเดินนี้มันมีเป๊ปซี่ขวางอยู่ไงมันจะไปยากหน่อยถ้าไม่มีเป๊ปซี่เราข้ามสบายแล้วดูดิโอ้มีรูให้น้ำผุดๆด้วยเราจะกระโดดข้ามไปตรงนู้นเลยตืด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 นะเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ถึงเลยแล้วกันเราเดินแบบนี้นะถ้าเราเจออ้วกปลาวาฬนะโอ้โหสบายเลยเราหินสวยนะหินมันเป็นเม็ดๆอย่างนี้เลยใกล้แล้วนะเป้าหมายของเราที่เป็นถ้ำโอ้อย่านึกว่ามีคนมั้งวะมีคนมาทำคอนโดอยู่แถวนี้ป่ะมันเป็นถ้ำที่มีร่องรอยการก่อไฟเขม่านะดูสิเห็นไหมเป็นถ้ำตันๆตื้นๆนะคนก็เข้าไปแอบหลบนอนได้หลบฝนอะไรได้นะเหมือนมนุษย์ถ้ำนะต่อไปก็เดี๋ยวเราจะไปถ้ำนี้ซึ่งทางไปก็พอกระเทินหน่อยฮึบฮึบ <laughs> เราเข้ามาใกล้ถ้ำแล้วเดี๋ยวดูสิแม่งเสียวเสียวมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งก็ถือโอ้โอ้โหไปเข่ามันทำไมเนี่ยเลือดเลยเฮ้ยแค่นิดเดียวเองอะโอ้ยตายโอ้อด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 มีอะไรไหมอ้าวมันไม่ใช่ถ้ำที่เราเห็นนี่หว่าตันเหมือนกันแล้วกูมาทำไมวะเนี่ยมาให้ได้เสียเลือดโอ้ยตายตายลงก่อนลงก่อนโอ้ยเจ็บได้ถ้ำที่มีรูรูอยู่ไหนวะเนี่ยกลับดีรออะไรอืมหินมันคมมากเลยนะตอนมันแตกที่โดนตรงเนี้ยโคตรคมเลยแบบคมอย่างกับมีดเลยอ่ะอืมแล้วหินแบบเนี้ยเขาเรียกว่าหินตะกอนนะเป็นการทับถมกันเป็นชั้นๆของตะกอน มันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบชั้นๆแบบนี้นะ แต่สีแดงๆเนี่ย อย่างที่เคยบอกว่า มันจะหนีไม่พ้นพวกธาตุเหล็ก มันเลยออกมาเป็นสีแดงนะ แล้วก็ไอ้เขียวๆเนี่ยระวังหน่อย เมื่อกี้โดนไปแล้ว โคตรเจ็บ บอกเลย เห็นไหม มันเป็นอย่างเงี้ย คือหินตะกอนนะ เออ ชนิดหนึ่งนะ หินตะกอนก็มีหลายชนิด อย่างที่คิดไว้นะ ขาลงว่าโหดแล้ว ขาขึ้น ก็ยังโหด โอ้ย กว่า เฮ้ย เอาไว้ โอเค แต่ก็ไม่เกินกำลังฝึกซ้อมของเรา เมื่อกี้เจอพี่เขาคนนั้นนะ เขาอยู่ในนิคมนั่นแหละ กำลังลงมาพอดี ให้เขาถ่ายรูปให้ โชคดีมากเลย น่าจะได้รูปสวยๆต่อไปเราก็จะมาเส้นทางเข้าสู่ mission เราสักทีนะ ที่ว่าจะให้จบสามโลตามเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะ ก็จะเป็นเส้นทางที่เราไม่เคยมาเลย นี่เป็นครั้งแรกเลย ยังไม่เคยมาเลยนะ มันพิเศษตรงนี้แหละที่มันไม่เคยมาเนี่ยนะ มีทางเดินดี มีสัญลักษณ์ชัดเจนเดินได้ อากาศเย็นสบายๆ แต่ใส่เสื้อรัดคอมา มันก็นิดนึง โอเค โรยตัวอีกแล้วอ่ะ คือบอกเลยว่าผู้สูงอายุเด็กสตรีและคนมีครรภ์ไม่ควรมาเลยจริงๆโรยตัวอีกแล้วอ่ะ เป็นเส้นทางที่ฮาร์โหด ระดับสามกะโหลก จากห้ากะโหลก ทุกคน ทุกคน เราเจอศพลอยน้ำมา ทุกคนดูสิตัวเบลเลอร์เลย ดูดิ ปักเป้า ปักเป้า ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ คน อืมกลิ่นมาแล้ว เฮ้ย มันเดี๋ยวมันเขี่ยมาแล้วมันระเบิดตุ้มเปล่าวะ เหมือนกับที่วัวท้องแตกอ่ะ กลิ่นมาแล้วนะเราอ่ะ คิดว่าเราคงไม่ไปต่อแล้วนะ เพราะว่ามีแต่เศษไม้ไผ่แบบนี้ตลอดแนวทางตรงนู้นเยอะเลย แล้วน้ำมันก็เดินไปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเปียก เดี๋ยวเปียก รองเท้าเปียกเดินแล้วไม่สบายเท้า เราเดินกลับดีกว่า เหมือนคลื่นมันจะแรงขึ้นนะ มันซัดมาถึงนี่หลายรอบแล้วเนี่ย เออ แล้วหาจังหวะข้ามไม่ได้เลย จังหวะไหนวะ จังหวะนี้แหละ นิ่ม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 โอ้โห รอดแล้วเรา ไม่รู้เลย น้ำใส เห็นขยะ ไม่ได้เห็นปลา ถ้าเห็นปลาก็เห็นปักเป้าเมื่อกี้มันน่าจะกินถุงพลาสติกเข้าไปแล้วตาย โอ้โห คุณพี่ ซัดแรงมาก งานเข้าละ คืออยากจะบอกว่าจากแมปเมื่อกี้ที่เราลงมาจากข้างบนที่เป็นเป็นชันๆข้างหลังเราเนี่ย แล้วเราก็ เลี้ยวซ้ายไปดูปลาปักเป้าใช่ไหม จริงๆแล้วเราต้องไปทางนี้เว้ย แล้วดูดิ ตอนแรกเราบอกไม่ไป วู้ยวู้ย แล้วน้ำมันขึ้นเราจะไปได้ไหมเนี่ย มันมีเชือกให้เราโหนตรงนั้นนิดนึงด้วย คือเราต้องไปทางนี้เท่านั้นน่ะ เพราะมันเป็นเส้นทาง เพราะที่เราลงลงมาเมื่อกี้มันเป็นเส้นทางบังคับอยู่แล้ว แล้วมันไม่มีเส้นทางแตกออกไปไหนเลยนะ โอ้โห โอ้โห ขวาก็กระบองเพชร ซ้ายก็น้ำ เอาสิ งานงอก ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น มันถึงนี่แล้ว ไปดีกว่า จังหวะนี้แหละ โอ้โห โอ้โห แม่ ดูอย่างกับหมา ดูดิ ขวากระบองเพชร ซ้ายน้ำ บีบเราอ่ะ นิสัย เฮ้ย โอ้นี่สวยไหม แป๊บนึงนะ อันนี้สวย อันนี้สวย เพื่อนๆ อันนี้มันใช่หมามุ้ยไหมวะ เราก็ไม่เคยเห็นหมามุ้ยนะ แต่มันใช่ไหมอะ ใบแบบเนี้ย ตรงนั้นปักเป้านะ แล้วเราก็ข้าม ข้ามมาละ แล้วก็อยากจะบอกว่า บอกต้อยว่า นี่ต้อยอยู่นี่ อยากจะบอกต้อยว่า วันหลังต้อยอย่าทำแบบนี้นะ เออ สอนชี้บอกทางเนี่ยว่าเราต้องเดินเลาะเนี่ยไปเรื่อยๆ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 นะ เราก็ภาวนาให้น้ำมันลงเร็วๆนะ เพราะดูจากเส้นทางที่เราเดินนี่ โอ้โห ไม่ง่ายเลย ต้องเดินเลาะหินแล้วหลบน้ำอีกสงสัยงานนี้ ต้องมี แฉะกันมั่งอ่ะ อ่ะ มันเดินตรงนี้แหละมันไม่ใช่เดินตรงผาหินขอบนี้หรอกเพราะว่ามันเลาะมันเลาะทะเลอ่ะในแมปอะนะและเส้นทางมันก็บังคับมาทางเนี้ย เออ สนุกดีนะ ท่านผู้ดู เรายืนอยู่ตรงนี้นานแล้วนะ เราต้องการหินก้อนนี้เราจะเหยียบตรงนี้ เพื่อโดดขึ้นไปตรงนู้นเพื่อจะล้อไปตรงนู้น แต่คราวนี้ฝั่งนี้มันเป็นฝั่งลมแรงไอ้ฝั่งที่เรามาจากฝั่งนู้นนะอู้ยสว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 ยเรือมาเรือมา เรือมันออกมาจาก เรือมันออกมาจากภูเขา มันก็เลยดูอาร์ต โอ้ โอ้ ลำใหญ่มาก หลังจากที่เราผ่านอุปสรรคตรงนั้นมาได้นะ รอดมาได้แบบบุดหวิดเลย แต่ก็ มันก็ล้างแค้นเราด้วยการซัดใส่โขดหิน เมื่อกี้ กระเด็นขึ้นมาเปียกยันตูดอ่ะ มันแสบจริงๆ แล้วมาเจอตรงนี้อีก บรรดา โอ้ย ดูสิ โอ้โหเก็บไม้ขายดีกว่ามั้งเนี่ย นี่จริงๆเหรอมันเป็นเส้นทางให้เราเดินจริงๆเหรอ หรือมันเป็นแค่ภาพลวงตา หรือว่าเราหลงทาง เราต้องเดินเลาะมันนู้นนะ ไปเรื่อยๆเลาะหนีน้ำให้มาสุดเมื่อกี้โดนไปแล้วหนึ่งดอกกระโดดลงไปเองสมองไม่ดี เออ เฮ้ย คุณหลอกดาว โอ้โหดูดิอย่างนี้เลยเปียกยันตูดเลยอ่ะ อุ้ยตรงนี้มีทางให้เดินนี่หว่า ไม่มีนะ ถ้าใครเอาอันนี้มาวางไว้ให้ชื่นใจชื้นเนี่ย ไม่มีนะ คุณต้อง ไปต่อด้วย สองขาของคุณ โดยการลุยไปตามขอบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วภาวนาให้น้ำมันลงเร็วๆ หินนี่ก็ลื่นลื่นดูดิ ดูดิ เนี่ยถ้าไม่ได้รองเท้าคู่นี้วันนี้นะ นอกจากลื่นหัวแตกแล้วยังได้แผลเยอะกว่านี้แน่ โย่ แล้วหิน ตะกอนพวกนี้ก็ คมคม เนี่ยเราจะไปยังไงตรงเนี้ย หรือว่าเดินไปตรงนู้นแล้วเดินมานี่แล้วโดดลงมา ทิ้งไม้ ทิ้งไม้ไหมทิ้งไม้ไม้เยอะ ทิ้งไม้ ซึม ไป เขาบอกว่า มันกินได้นะ มีหนามมาวะ อุ้ย ล่วงไปแล้ว ล่วงง่ายจัง ดูตารางน้ำแล้วนะ โอ้ยวันนี้น้ำดีจริงๆคือยังไงมันลงไปกว่านี้ก็อีกนิดเดียวอ่ะ โอ้ยดูดิ สงสัยเราต้องต้องเสียสละรองเท้าเราลุยน้ำตรงนี้ละ อืมไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ย ติดต้นไม้เนี่ยปิเดินนี้ได้ก็ดี ตรงไหนต้องลุยน้ำอ่ะ เออ ไม่อยากลุยเลยแดดมาแล้ว แล้วนี่เรายังเดินไม่ถึงโลโลเลยนะสามโลกว่าเนี่ย ติดใจน้ำเนี่ยแก้ไขปัญหาโดดหลบน้ำอยู่เนี่ย โอ้ เส้นทางที่ดีนะแต่ต้องมาตอนน้ำลงให้มันเดินได้อะ มันจะเจ๋วมากเลย ข่าวดีคือ เมื่อกี้เรา ใช้วิธีถางต้นไม้ข้ามเขามานะ ถางต้นไม้ตายแล้วก็โหนมันข้ามมาเราก็เลยไม่ต้องเปียกนะ แต่ข่าวร้ายก็คือเมื่อเรามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยลมมันแรงกว่าจุดฝั่งด้านนู้นของเขาเพราะลมมันเข้ามาด้านเนี้ย เราก็เนี่ยอย่างที่รู้สึกลมได้เลยทันทีเลยแล้วดูอีกต่อไปสิ วันนี้เราจะจบได้หรือเปล่าในเมื่อต่อให้เรารอน้ำน้ำมันก็ไม่ลงแล้ววันนี้ มีทางเดียวก็คือต้องไปให้สุดและเละไปกับมัน แต่หินก้อนนี้สวยจริงนะ สิ เนื้อแดงน่ากินมากเลยอ่ะแล้วกลิ่นก็หอมนะ แต่ที่ลูกมันก็มี หนามเล็กๆนะเมื่อกี้ตำมือเข้าไปไม่ได้ใส่แว่นเกือบเอาไม่ออกเลยหนามเล็กๆหอมมากเลย หืมหอมน่ากินอ่ะ อยู่คนเดียวมานานนะเจอพี่เขาตกหมึกตรงนี้ ค่อยใจชื้นหน่อย เอ๊ะแล้วก็มีคนเดินตามมาเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงอ่ะ เออดีมีคนเดินตามมาอีกห้าคน ค่อยยังชั่วหน่อยเมื่อไรไม่เจอใครเลย เป็นชั่วโมงเลย ค่อยรู้สึกว่ามันเป็นเส้นทางท่องเที่ยวหน่อย นึกว่าเราหลงมาคนเดียว เจ็ดโมงเช้าเหรออ๋อนี่ก็สองชั่วโมงสามชั่วโมงนะโอ้ได้หลายตัวอยู่นี่ มีไซส์ด้วยตัวเนี้ย หอมล้วนๆเลย หอมล้วนๆเลยครับผม ไล่ตีมาเรื่อยๆพี่ อ๋อโอเคครับ ฝีมือฝีมือ มีอยู่จริงนะครับปลาหมึก
ทำไมเอาไปกิน
โอ้ แล้วเรา เราเดินไปเดินมาเราก็ได้ เพื่อนใหม่แล้ว พี่โบนะ พี่ผู้ชายข้างหน้า นี่พี่ผู้หญิงเสื้อชมพูเขาอยู่ศรีราชามาเที่ยวส่วนที่ น้องเสื้อขาวหมวกน้ำเงินก็เป็นเจ้าถิ่น เขาหาอาหารทะเลเสร็จเขาชวนไปกินปูด้วยนะเขาเกรงใจเขาไปดักปูมาได้ เราล่อไปดักปูมาได้เขาจะไปกินปลาเพื่อนเพื่อนอื่นกูไม่กินปู เขาชวนเอกไปด้วย เกรงใจเพิ่งเจอครั้งแรก ชวนกินปูแล้ว แล้วพี่โบพี่ผู้ชายหน้าก็ทำร้านอาหารนะ รับสั่งจองโต๊ะ มีปลาเล็ก ดี พอเห็นคนเดินเยอะๆแล้วก็ค่อยใจชื้นหน่อย แดดนะ แต่ลมที่พัดมาเป็นลมเย็นนะ ก็เลยไม่ร้อน สวยมากเลย ไม่ มาแล้วครับ ครัวเจ๊เงาะ <coughs>
ของลูกค้าไปจดที่โต๊ะแล้วค่อยเอามาให้ก็ได้นะคะเผื่อไปปรึกษาเพื่อนก่อนอะไรอย่างนี้
ผมมาคนเดียวครับ
ค่ะแล้วอะไรอีกไหมคะ
ครับ ไม่ครับทานคนเดียว
โอเคค่ะแล้วก็โต๊ะนั่งจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
<coughs> ได้ครับ เขามีโค้กไหมครับ
น้ำจะอยู่ น้ำจะอยู่ในตู้เป๊ปซี่ขวามือค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ นั่งข้างในนะ
ใช่ค่ะ
โอเค ครัวเจ๊เงาะร้านหน้าร้านก็จะไม่มีอะไรนะ แต่ว่าเนี่ยหน้าร้านเขาอยู่ฝั่งนู้นนะ เหมือนจะไม่มีอะไร แล้วเขาไม่ขายราดข้าวนะครับกลับเขาสั่งอย่างเดียว แล้วก็ เดินข้ามมาฝั่งนี้ ก็จะเป็นวิวแบบนี้ โถ่เอ้ย ทำไมเราไม่พาหมาม้ามากินวันนั้น ครัวเจ๊เงาะเนี่ย โอ้ โอเค จะเป็นแบบนี้